ก่อนนอนนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้าร่วมชมและยังอยู่ให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวเช้านี้ผมทำกับข้าวเอง
ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงนะคะเฮงๆรวยๆค่ะ
พ่อผมบอกว่าอยากทานข้าวต้ม
เดี๋ยวฉันช่วย
ขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะคะ เดี๋ยวลงไลฟ์แล้วจะติดตามกลับนะคะ
ทำไมพ่อลำบากตัวจัง
ผมรีบไปเดินเรื่องเอกสารผู้กองไป
ตาชูสองนิ้วแล้ว
ผู้กองคะ ฉันขอไปหาแม่หน่อยได้ไหม
จะดีเหรอ พ่อคุณเห็นล่ะ
ไม่เห็นหรอก ฉันจะแอบเข้าไปนะ
ให้ผมแอบเข้าไปบอกแม่คุณให้ก่อน
มา
ไม่ได้หรอกค่ะ เพราะฉันเขาไม่ออกจากบ้าน
คุณไปคนเดียวผมไม่อยากให้ไป แล้วยิ่งถ้าต้องแอบเข้าไป
คุณตาชูสองนิ้วสู้ๆ
ค่ะ เดี๋ยวพาออกมาอีกดูเลยฉันก็เห็น
ตานอน เตรียมผ้าห่ม <laughs> ตาเตรียมผ้าห่มนะคะ
นวัตกรรมสุดล้ำจากสถาบันวิจัยออยใหม่คอลลาเจนเซรั่ม มีเลโคไซโนซึมซับไขมันมากถึง10ชั้นผิวช่วยลดเลือนจำนวนจุดด่าง 98% มันกระจ่างใสใน3วันคอลลาเจน Skin
นี่หนีไปค่ะ
ลำช่วยส่งโทรเลขถึงที่ชเลบุบอกว่า
จะไปรอที่สถานีรถไฟ
อยุธยารอ
คุณลักพาตัวทั้งสามแล้วขอเสนอตัวมีประจำที่นี่
ร้อนแรงรัก เร็วๆนี้
จะเตรียมผ้าห่มนะคะ
สีกลับแน่นท้องมาขาวแซ่บ
เพราะว่าตอนกลางคืนดึกๆอากาศเย็นนะคะ
ที่สุดในแบบคุณ Colgate Optic White O2 สัมผัสความอบอุ่นของ Active Oxygen
ขอบคุณ 4,200 ไลค์นะคะ
วัน
อุ๊ย ใครอ่ะ
ไม่สวย
สวัสดีค่ะ คุณแมวเฉาก๊วยนมสด พ่อ คุณแมวเฉาก๊วยนมสดบอกว่าฝันดีค่ะคุณตา <laughs> ขอบคุณมากค่ะที่คอมเมนต์มานะคะ ขอบคุณคุณแมวนะคะที่ให้ หัวใจสีส้มมา ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็ให้ดอกกุหลาบ4ดอก <laughs> ขอบคุณมากนะคะ <laughs> คุณยายชู2นิ้ว <laughs> 2 3 4 ขอบคุณมากค่ะ